สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ล่าสุด มีชาวโซเชียลท่านหนึ่ง ได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยมีใจความว่า การเป็นบุคคลสาธารณะ ต้องทำใจพร้อม จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ พร้อมจะถูกตรวจสอบ พร้อมจะเอ่ยคำขอโทษ เมื่อทำผิด และพร้อมจะเอ่ยคำขอบคุณ คนเราเมื่อยื่นมือไปรับของอะไรจากใคร แล้วนั่นหมายถึง เราได้รับ พันธะแห่งการทำความดี ตอบแทนเขาแล้ว การตอบแทนความดีไม่จำเป็นต้องทำงานให้ ไม่จำเป็นต้องใช้คืนเป็นเงินทอง ไม่จำเป็นต้องเป็นข้าทาสแต่ขอแค่เป็นคนดี ไม่เนรคุณ ไม่หักหลัง ไม่แหวงกัด นั่นคือการตอบแทนแล้ว การกล่าวอ้าง ว่าไม่เคยขออะไรจากใคร อาจใช่ คุณไม่เคยขอ แต่คุณไม่เคยปฏิเสธที่จะรับมัน เมื่อไหร่ที่อยากอยู่เงียบแบบบ้านๆ ก็จงถอยมาแล้ว เก็บมือที่ยื่น รับเงินชาวบ้านซะ เมื่อนั้นคุณจะได้อยู่อย่างสงบ ภายหลังที่โพสต์นี้ ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ก็ให้ความสนใจ และก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ถูกต้องที่สุดค่ะ แค่คำพูดก็ชัดเจน ว่าไม่มีความสำนึกในบุญคุณคน ยังจะให้อีกเนาะเรา เอาไปเลยจ่าล้านไลค์ เขาออกมาชี้แจงแล้วนะ ยูทูบเบอร์ช่องดังจัดให้แล้ว ว่า จริงที่สุดค่ะ ถูกต้องที่สุดค่ะ มีบางโพสต์บางคอมเมนต์ ว่ามาว่าหมอปลามาเกาะกระแส หมอปลาเข้ามาก่อนจะเป็นดารา ก่อนที่จะมีฝาบ้าน ก่อนที่จะมีแดก หมอปลาทวงบุญคุณ ไม่เคย มีใครทวงบุญคุณ การพูดตำหนิติเตียน เกิดจากแฟนคลับที่กลับตัวกลับใจเป็นธาตุแท้ของคน ดาราอยากอยู่เงียบๆ อยู่แบบบ้านๆ คือพวกคุณ มึงถามเขาอย่างว่า เขาอยากอยู่ไหม ขอให้ปล่อยวางบ้าง FC ทั้งหลาย ทำไมต้องคอยจับผิด ขุดคุย เพราะคุณอยากเป็นบุคคลสาธารณะ มันห้ามไม่ได้ ที่จะถูกขุดค้นหา ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า หมอปลามาเกาะกระแสใครคะ สติมีบ้างไหม สมองคิดคิด ต่ำตม อวยเข้าไป ถูกผิดรู้บ้างไหม ใครวะ ตบปากมันดี เบื่อนะ ขนาดช่วยเปิดฝากะราให้ ก็ยังเอา หัวเมง ให้กะราครอบ กลับเหมือนเดิม เฮ้อ ในกะราคงมีแต่ทุ่งลาเวนเดอร์กระมัง หมอปลาดังตั้งแต่ไม่มีคุณน้ำฟ้าแล้ว เขาจะมาเกาะกระแสลุงเพื่ออะไรคะ KFC รุ่นนี้จะเข้ามาช่วงกลางๆ เรื่อง ละ เลยไม่กลับ ไปดูว่าเริ่มเรื่องเป็นมาเช่นไร เราดูมาตั้งแต่ต้น คำพูดของเขาจะไม่เคยอยู่กับที่ เปลี่ยนไปตามการให้ของแต่ละคน เปลี่ยนสีไปมา ตามสีของแบงค์ด้วย ตอนนี้มีแต่ช่องอวยแบบเวอร์วังของยูทูบเบอร์ แค่ยืน action กลางถนน ลงคอนเทนต์ ซะ ยังกะยกเขาได้ทั้งลูก ทำไมยูทูบเบอร์พวกคุณขายจรรยาบรรณของตัวเองได้ แบบเลียจนลืมหูลืมตา จนน่าเกลียด ลุงของพวกคุณคือเทวดาเดินดิน จะรอดู ตกมาจะเขียนข่าวกันแบบไหน พี่สาวและพี่ชายเรา ดังมากด้วย ดังมาก่อน จะรู้จักหมู่บ้านเหล่านี้ด้วยซ้ำ ตลกโคตรๆคิดได้ไงสมองไม่มีแล้ว หมอปลาเขาดังตั้งแต่พวกเขาอวยดารา ยังไม่เกิดมั้ง แล้วหมอปลาเขาไม่จำเป็นไปเกาะขยะ กลับกรอก ตั้งสติหน่อยนะติ่งดารา ไปหาคลิปเริ่มต้นนะ ไปดูว่า เริ่มต้นยังไง ปัจจุบันเป็นไง ยิ่งดูเขาเดี๋ยวนี้ พูดอะไรก็ออกทางขอทานมาก แต่ไม่เคยมีสำเนียกคำว่าพอแล้ว เกลียดอีพวก FC ในการาที่มาเม้นว่า หมอปลามาเกาะกระแส ความจริงหมอปลาเขาดัง มาตั้งแต่พวกเขายังไม่เกิดเลยมั้ง แล้วพระเอกของพวกมันน่ะ เป็นใคร มาก่อน ผู้ถูกสงสัย ฝาบ้านก็ยังไม่มี แล้วก็ขาอีกข้างหนึ่ง ก็ก้าวเข้าไปอยู่ในคุกแล้ว แต่ก่อนเคยสงสารเพราะมีหมอปลาคุณน้ำฟ้า ให้ความช่วยเหลือทุกอย่าง เราก็คิดว่าดาราเป็นคนดี แต่มาครั้งนี้ ดาราทำให้หมอปลาคุณน้ำฟ้าเสียใจ เสียความรู้สึกกับทุกสิ่งที่ทุ่มเท ให้ทุกอย่าง เราไม่ติดตามดารากลับกรอกอีกเลยค่ะ หมอปลากับคุณน้ำฟ้า เขาดังมาก่อนไอ้ดาราเกิดอีก พวกอวยก็ไม่ลืมหูลืมตาเนาะ และก็มีชาวโซเชียลอีกท่านหนึ่งนะคะ ได้ออกมาโพสต์ข้อความลงใน Facebook เช่นกัน โดยมีใจความว่า ขอทานถูกหวย ถึงจะได้ของมามากมายก่ายกอง ก็คงไม่เห็นค่า เพราะความที่ด้วย ตนเองไม่เคยมี ไม่เคยได้ เลยไม่รู้ถึงผลประโยชน์ของสิ่งนั้นๆ ส่วนคนจะให้อะไรกับคนอื่น ก็ทำนองเดียวกัน ต้องดูด้วยว่า อะไรที่สำคัญต่อเขา นักเรียนให้สมุดหนังสือ อุปกรณ์การเรียน นักธนาคารให้ปากกาไว้จดงาน เด็กน้อยให้เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม ขอทานให้แต่อาหารการกิน พอ เพราะถ้าคุณให้อย่างอื่นเขา ก็จัดสรรสิ่งนั้นๆ ไม่เป็น เพราะเขาไม่เคยมี แฮชแท็ก รักขอทานข้างบ้าน ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย โดยบอกว่าสุดท้ายก็กลับไปถีบสามล้อ เอานี่ขอทานถูกหวยเหรอ นึกว่าสามล้อถูกหวยอีอี อ้าว กูพูดผิด ไม่ได้พูดผิด แล้วแต่กลับไปขอทานก็โอเค กลับไปถีบสามล้อก็โอเค หรือกลับไปนั่งแดกข้าวที่โถส้วม หรือห้องน้ำ แม่งก็ดูสกปรกพอกัน อ้าวอ้าว นี่กูเปรียบเทียบ อะไรฮ่าฮ่า ของที่ได้มาฟรีๆ มันไม่รู้สึกหรอกค่ะ ขนาดเราแค่ข้าวสารร่วง ยังเอามือกอบมากินอีก บุญเก่าของมันยังเหลือเยอะ กรรมเก่ากำลังจะตามมาค่ะ ไม่ต้องรอดูชาติหน้านะคะ ทุกวันนี้กรรมติดจรวดจ้า ใครที่ทำอะไรไม่ดี บาปกรรมคงไม่มีชาติหน้านะคะ มีชาตินี้ละจ้า เร็วๆนี้ด้วย กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นต้องคืนสนอง